โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ โจโจโจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์ หนึ่งนะกูถือ กูถือ กูถือเมกาโฟนจริงนะแต่เสียงกูดังไม่เท่าเขาอะแบบช่วยกูด้วย ไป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 
ไปเลย
มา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 
บอลเลอร์มาข้างหน้าบอลเลอร์ไปข้างหน้าบอลเลอร์ไปข้างหน้าบอลเลอร์ไปข้างหน้า
หวดหวดแบบไม่สนรุ่นหวดแบบไม่สนรุ่นตามหน่อย
โฟกัสรถ
ไอ้แดมคิดฮะ อะไรมึง
เพื่อนรถกูนะ
มาโซนพี่มาโซนพี่มารถพี่มารถพี่น้อง
ปกติรถชมพูนะ
มารถพี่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 
ตกแล้วตกแล้วตกแล้ว
มารถพี่มารถพี่ มาลงนี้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 เทีย
ลงได้ไหมลงตรงกูลงตรงกูลง
นี้ลงนี้ฟัง
ลงลงลง
ลงสีชมพูรถกูรถกูรถกูลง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 
ชมพูลง
เล่นตรงกูเล่นตรงกูเล่นตรงกู
เล่นตรงนี้เล่น
คุยกันเยอะคุยกันเยอะ
ไปโกงชิวมาก
ไว้สนไว้
เฮ้ยพานำไปแล้วพานำไปแล้วตามเพื่อนไปดิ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 
สวย
ดันไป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 
ดันไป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 
ไป
เฮ้ยจุบเพื่อน
ตายอีกตายสอง
เกียวจับไปเอาศพเพื่อนเกียวเอาศพเพื่อนไม่ได้ เอาเพื่อนไม่ตายเพื่อนตาย
เฮ้ย
ชุบรถสามคนชุบรถสามคน
ชุบหน่อยพี่มา
ชุบรถสามคน
ไอ้ยามีเพื่อน
หลังมาคนนึง
เอ้ยเอ้ยเอ้ยพี่เฟยพี่เฟยชุบหน่อยพี่เฟย
ชุบพี่แซมคนนึงพี่แซมเออสวย
ไอ้ยามีเพื่อน
เฮ้ยเพื่อนตายตรงนู้นมึงไปรีเพื่อนค่อยๆไปด้วยกัน
ยิงเลยยิงเลยสวย
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาไป
ดันขึ้นไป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 
ปืนมันนั่งบนรถนอกไฟ
ฉุบเพื่อนอีก
ไว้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 
รีเพื่อนรีเพื่อนอย่าขอเสียงกันดิมึงขอเสียงกันดิ
เป็นต่อเป็นต่อเอาศพไปกดกดตัวนี้เป็นต่อเป็นต่อเป็นต่อ
เอวเอว
ไอ้เหี้ย
แม่งกูนึกว่าสีแดง
ไหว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 เพื่อน
ไปซ้ายไปซ้ายไป
พี่ไม่ได้ดีพี่ผมช่วยผมช่วยเล่นไปเล่นไป
รีเพื่อนรีเพื่อนอย่าเล่นด้วยกัน
เกลมาเล่นกับพี่เกล
ยิงหน่อยพี่พี่ยิงหน่อยพี่พี่ยิงหน่อยพี่ยิง
ไอ้ยารีเพื่อนรีเพื่อนรีเพื่อนไปเล่นด้วยกันไปเล่นกับเพื่อนก่อนไปเล่นกับเพื่อนก่อนรีเชนกลับไปเล่นกับเพื่อนกลับไปเล่นกับเพื่อน
เฮ้ยครบหน่อยครบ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 
เบิร์ดเบิร์ดเบิร์ดตรงนี้เบิร์ดเลย
หน่อยครบหน่อยพี่มินยูยิงหนูหน่อยพี่มินยู ขอขอนั้นหนึ่งสวย เกลเกลเกลถอยเกลเกลออกมาเกลเกลเกล
อุ้มไป
กลับมาเล่นตรงนี้ฟังเสียงมาเล่นตรงรถเรา
ดังขึ้นไปหน่อยดิ
ไปช่วยพี่หน่อยช่วยพี่หน่อย
ดันขึ้นไปดันขึ้นไปดันขึ้นไปข้างหลังพอแล้วดันขึ้นไปดันขึ้นไปเลย สวยกระสบกระสบ
เออ
ดันไปเลยดันไปเลย
ตีเป็นสิบเลยพี่
เพื่อนเราไปไหนเอาฝั่งนู้น
ตัวบนรถมันใส่สิบเลยไฟเนี้ยกูขอร้องแหละชนะเถอะเอาจริงไม่มีภาพแพ้เลย
คาราวิ่งมาตัวนึง
มึงเล่นด้วยกันมึงเล่นด้วยกันไหวมึงเล่นด้วยกันไหวไหวชิวไหวชิว
อยู่ชิ้นดูซ้าย
ไหวจัดเลย
ไหวชิวไหวชิว
ไม่มีภาพแพ้
เกลมองไม่เห็นเกลนึกว่าสีดำว่าแกดูดิสีดำไหมตอนที่เกล ตอนที่เกลเล่นนะเกลนึกว่าสีดำ
ดูชุบหน่อย
พี่โฟกเจนพี่
พี่ดูชุบหน่อย
กูให้กูให้เหลี่ยมกูเอง กูตีเป็นสิบอ่ะกูตีเป็นสิบอ่ะ
โฟกเจนน้องกูเองน้อง
เฮ้ยดันขึ้นมาไอ้พี่ยาวมึงฟังกูดิดันขึ้นมาดิ
ดันขึ้นไปดิดันขึ้นไป
มันใส่มันใส่เกาะมันใส่เกาะมึงรอฆ่าไอ้ตามใจเย็นมึงรอฆ่ามันใส่เกาะ
โง่ไอ้สัตว์ชุบที่ใหญ่ของมึง
ไอวินมึงเล่นวินมึงวินมึงเล่นนะวินมึงเล่นนะวินมึงเล่นนะ
เหี้ยบังกูก่อนนะ
ถีบเลยพี่ถีบเมย์เลยถีบเมย์เลยพี่ตัน
พี่เฟยพี่เฟย ระวังระวังระวังไอ้หมวง เฮียบระวัง
ตัวนึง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 
จะหมดแล้วจะหมดแล้วจะหมดแล้วคืนแล้วคืนแล้ว
คืนแมงหน้าเลยคืนแมง
เบิร์ดเลยเบิร์ดเลยพี่ตัน
เบิร์ดเบิร์ดตายตายตายไงก็ตายไงก็ตายไงก็ตาย
สวย ปิดเลยตรงนั้นปิดเลยหลังเอ้าแมงหน้าเลย
เอ้ยเขาชุบเลยให้เขาชุบเลยให้เขาชุบดิให้เขาชุบดิ ชุบไงก็โดนปิดไป เราชุบเลยมาเราปิดเองปิด ปิดเอง
ชิ้นชิ้นหลบชิ้น ครับภาพไม่ตรง
ไงก็ตาย
เออภาพไม่ตรงโทษเลย
สามได้ปะสามได้ปะ
ตามนี่ไม่มีไม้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 
เบิร์ดกันดีๆเบิร์ดกันดีๆ
โทษ
เขาก็เล่นเขาเล่นเขาเล่น
เฮ้ย
กูได้ป่ะสองหนึ่งได้ป่ะสองหนึ่งได้ป่ะ
กูครบกูครบกู
เออมึงให้มันชุบดิ
ไอ้ดีกูหมดเลย ชุบไม่ได้วะไอ้สัตว์
เตะการไม่คาดคิดเกิด
ใจเย็นทีบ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 
เร็วไปหน่อยตัววิ่งเร็วไปหน่อยตัววิ่งเร็วไปหน่อยตัววิ่งเร็วไปหน่อย
เฮ้ยอุ้มศพอุ้มศพไหม
ขออะไร
เป็นนี่อะไร
แสงแดดมันสะท้อนเว้ย แสงแดดมันสะท้อน
มัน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 ว่ายน้ำไปสองตัวนะ
แสง แสงแดดมันสะท้อนด้วยทุกคนเกลมองเห็นเป็นสีเป็นสีดำอ่ะ แล้วเกลชุบไม่ติดวะเกลกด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 แม่งก็ไม่ไม่ยอมมันไม่ยอมติดอ่ะ
พี่ให้เห็นศพตรงผมปะศพเขาหาย
เฮ้ยเอามาส่งดิ
เด็กขี่ไปเลย
ตอนนี้รอ อี เอ็ม พี หมดก่อนปะหมดยังอ่ะ
มันไม่มีห่อนะ
ตัวนี้มี
ในบ้านดิ
ไม่มันมันมันสีไม่คล้ายกันแหละแต่มันแค่ย้อนแสงคนมันก็เลยมองเห็นเป็นสีดำ
พี่พี่แฮปเห็น
ไม่งั้นเกลไม่วิ่งไปแทงพี่ต่อหรอก
เห็นเห็น
มามาที่มา
ตัวนี้มีวอลตัวนี้มีวอล
ถุงห่อ
ต้นหมดยัง
ตู้จ๋าไปไหนอะตู้จ๋าไปไหนอะ
พี่ต่ออ่ะ
ไอ้จ้าบรุดวอไอ้จ้าบรุดวอ
กระเป๋า
ไม่ไม่
เรียแม่งเรียไปเทียบอก
มีมีเอาเปล่าถุงห่อกระเป๋าอะไร
เปล่าเลยพี่
มีห่อนะพี่เอาปะ
กูมีกูมีกูมีขึ้นมาขึ้นมา
เป่าเป่า
เจ๊ห่อนะไป
เอาหนึ่งเอาหนึ่ง
เชี่ยวพูดดิ
วางห่อเลยห่อเลยชอบ
ตัวหน้าวุ้นอะไร
ห่อเลยห่อเลยห่อเลย
เฮ้ยทำไมกูซ่อมรถไม่ได้เนี่ยเป็นที่อะไร
ไปแล้วบอกผมไม้ไม่ออกพี่ไปนี่ผมตีไปสิบกว่า
พี่ไปห่อยังอ่ะ
มันไม่มันไม่เหมือนหรอกแต่มันแค่แสงแดดมันแยงตาหนูเว้ยแล้วมันแบบมันย้อนแสงไงมันก็เลยดำ
ซ่อมรถปั๊บไอไอโอห่อเลยโอ
เกลเลยจะไปล้วงปืนเขา
อย่าไม่ต้องห่ออย่าไม่ต้องห่ออย่าไม่ต้องห่อขึ้นมาขึ้นมา
ห่อให้ห่อให้
ไอ้พี่ตัน
โดนกูโดนรถ
สองสาม
โดนรถประมูลอีกแล้วสินะ
น้องรักของฉันพอละเลย
น้องรักของฉันพี่เก่าตาลน้องรักเขาทำกันแบบนี้หรอ
หมอมาแล้วนะเออ
ไกลไกลไกล
หมอโดนต้ม
พี่รถกระเดิดไม่ตำรวจ
ตำรวจไล่แลนฟ้าตำรวจไล่กูแลนฟ้า
โอเคมาแล้วสองคันเคลื่อนมาทางเดียวกันพี่แตกแตก
มันแตกแล้วพี่มันแตกแล้วมันแตกแล้วตำรวจข้างหน้า
ไกลไกลห่างห่างห่าง
เดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูจ้า
โอมเมมเมมไหนโอ
เมมอยู่พี่สวยจัด
แตกแตก
เดี๋ยวหนูจะเอา
มึงทำอะไรมั่งเนี่ยมึงบอก
ยิงนี่ไงพี่
รอดชัวร์
เหมือนว่ามึงมาเป็นพ็อปอะ
เอาล่ะตัวประกอบในการพูดผ่านดังแชทให้
ค่ายทหารระวังด้วยตำรวจนอกเมืองทางแลนฟ้าเยอะมากน่าจะเป็นเคสเราเลยเนี่ย
ดูยันค่าสิ
หายตอนยี่สิบสาม
แล้วยันค่าโดนอุ้มอยู่ด้วย
กูหลุดแล้วนะกูหลุดตำรวจแล้วนะ จีเทาอยู่ไหนอะ จีเทาอยู่ไหน